สวัสดีครับกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ตอนนี้นะครับ การเดียนตัวที่2หายไปตายเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ของหายไป เมื่อกี้น้ำจัดการไป2ตัวแล้วนะครับ ซึ่งเราช่างมันเถอะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปบุกโอเชียนบูเรเมน เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ตกใจเลยนะครับกำลังแบบเมื่อกี้โดนไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย เข็ด อยากลองอยากรู้จริงๆ ซึ่งอันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปในรูที่100 เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ รูสุดท้ายเลยดีกว่า เมื่อกี้น้ำกับกดอัดไปแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ต้นน้ำตายแล้ว แต่เมื่อกี้น้ำบุกนานไปหน่อย เพราะดังนั้นเนี่ย เมื่อกี้กาเดียนตายไปประมาณ2ตัวแล้วตัวที่1ดันพลาดตายไป เมื่อกี้ผมตายไป ครั้งหนึ่งแล้วต้นน้ำน่ะเอานั้นออกดังนั้นเดี๋ยวเราไปบุกกันเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ การเดียนมันต้องอยู่ในนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอฉันรอเธออยู่ ถามจริงทำไมมันช้าขนาดนี้อ่ะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาหนึ่ง อย่า รอฉันรอเธออยู่ ผมจะไม่พูด เนี่ย รอเลย รอโคตรนาน ทำไมมันยากจริงๆเลย เมื่อยนิ้วแล้วเนี่ย นี่ต้อง รอเท่าไหร่ กี่โมงแล้วทำไมไม่แตก ทำไมมันไม่แตกเลยครับ ยากจริงๆเลยนะครับ ใช้เวลาเป็นหลายนาที หนึ่ง สอง สาม 20 นาทีผ่านไป เสร็จแล้ว ใช้น้ำตรงนี้เลย นะครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ มา ไปให้ลาวากับมัน ป่ะ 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 หนีทัน หนีทัน ถีไม่ทัน มาครับ โดนลาวาไป โอเค เร็วๆเข้า เย้ ตายไปเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ Ocean Monument ก็กลายเป็นของเรา ป่ะ มาเก็บลาวากันเถอะ ที่เหลือ ไอ้ยะ เจ็บจริงๆ รู้สึกมันหนัก เจ็บจริงๆเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเราขอป่าเอาน้ำมาก่อน มันการเดียนมันจะเกิดไหมเนี่ย แต่ปัญหา เดี๋ยวเราไปหารูออกกันเถอะ เนี่ย ช้าขั้นสามเนี่ยมันแรงไหม ก็แรง เอาล่ะครับ มาถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไป เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาซ่อมคอยซ่อมรูตรงนี้ต่ออีก เอาล่ะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มข้าวดีกว่า ตอนนี้เรามีเอฟเฟกต์ขุดช้างขั้นที่3ใช่ไหม ระหว่างนี้เราไปออกไล่ล่ามอนเตอร์กันก่อน เอื้อ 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 ผมสู้กันเริ่มไม่เกรงกลัวแล้ว เพราะเราอะมีอุปกรณ์ที่ดีขึ้น แต่เราก็บุกกันแบบซึ่งแบบชาญฉลาดเกินไปนะ กินเนื้อเข้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้น เบ้อ เออ เออ ตายไปแล้ว อ๋อแย่ บื้อ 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 ดูสิครับ เละเลย เละเต็มที่เลย อ้ายยา อือ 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 หลังจากเรามีอุปกรณ์ดีขึ้นมาทำให้น้ำรู้สึกเก่งขึ้นเป็น200เท่าเลย ของการบุกทั้งมันคุ้มไหมครับ คุ้มสิ เพราะว่า ไอ้เจ้าโอเชียนบริเวณเนี่ยมีขนาดใหญ่ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไป เอาละหลังจากเราบุกเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้อง สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือกับค่าอาหารนั่นเองนะครับ เพราะเราจะออกแต่ล่าสัตว์อย่างเดียวก็ไม่ดี เลย ซึ่งฟาร์มที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ก็คือฟาร์มข้าวนั่นเองครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บหิน กันเถอะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้องการหินเป็นจำนวนมากไปสร้าง บ้านกัน มา ทำนี่เลย ทำพั่ว มันคุ้มไหมที่เราจะทำถ้าคุ้มสิ เนี่ยฟาร์มข้าวแห่งนี้เราจะต้องทำการ หนึ่งจ้อง ทำอะ เราเนี่ยจะทำฟาร์มข้าวเอาไว้กินก่อนชั่วคราว แล้วเราต้องมาทำห้อง AFK อีกน่าช่างน่าเบื่อจริงๆ เอาล่ะครับ ปลูกข้าวมาปลูกข้าว เก็บ ดินทิ้งเลย ที่เหลือนะครับ เรามา ดูเมล็ดหายไป ดูสิแต่น้ำตายครั้งหนึ่งเนี่ยเมล็ดหายไปเกือบหมดเลย เมล็ดอยู่ไหนครับ ผมขอเมล็ดสองสักสอง และตอนนี้กระดูกก็หายเป็นเช่นเดียวกันเพราะว่า เอาล่ะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปปลูกข้าวกันได้เลยครับ ปลูก อย่างน้อยเนี่ยเราก็หาอาหารกินได้แล้ว ที่เหลือและเดี๋ยวจากนั้นเนี่ย เราก็คราฟสแลบกันนะครับ ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาทำให้ พื้นที่ห้องนี้เนี่ยกว้างหน่อยดีกว่า มันจะได้มีพื้นที่ในการปลูกข้าวมากขึ้น มาปลูกไปเลยครับ ปลูกไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีอาหารอะไรกินให้หมด ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเป็นการหาอาหารกินชั่วคราว เอาละที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราย้ายของกลับเข้าบ้านดีกว่า เฟอร์แนนซ์ย้ายเข้าบ้าน ส่วนอันนี้ค่อยมาทิ้งทีหลัง ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตทำ เบิกวางไฟนะครับ ตรงนี้จะนำเว้นเอาไว้นะครับ เพื่อจะทำการวางกล่องนะครับ ไม่ใช่ดิจะนำเว้นเอาไว้เพื่อจะได้เอาไปลงเหมืองนะครับ และเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะไปลงเหมืองกันดูซิว่าแถวบ้าน เราเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ